วันนี้ผมจะได้ดูกับเกม Horror เกมบวกเองแล้ว อยู่กับฟองลำจอ เฮ้ยกูตัวอะไรวะน่ะ อยู่แล้วเฮียได้เกี่ยวตาย ไปแล้ว ผมเคยจำได้ใครถ่ายคลิปเนี่ย Minecraft เนี่ย ตายรอบแหละ <laughs> ไปแล้ว ตอนนี้เอา ฉันสร้างบ้านได้เหรอเอาไปชีวิตรอดได้ไปได้วะเนี่ยกูเนี่ย กูมีปืนอยู่ อย่านะ สร้างบ้านก่อนเลย ผมเด้งมาครับลองดูเป็นไง โอ้เชี่ยทำไมคนลุกจังวะ เอ้ยทำไมคนลุกจังวะ เกมของมันนั่งโคตรน่ากลัวไป ไอ้ <laughs> เหี้ยเกมน่ากลัวเกิน ไปต่อ ก็พูดแค่นั้นเดียวนะ <laughs> กูคนนึงยังไม่พอว่ะ ผมกำลังรอนั่ง ตำรวจใส่อ่ะ ลองรอใส่เฉยๆมัน ละครโคตรเยอะเลย เยอะมากละครโคตรเยอะเกินเนี่ย โอเค ตอนนี้เขาทำคราบก่อนนะ โอเค โอเค ดูมันจะค่ำแล้วจะมืด ผีมันจะเกิดมา ผีมันจะเกิดไง ตั้งไว้โอ้ในตอนนี้ โอเค ขวาไหม จะกด โอเค โอเค ดาบเลย โอเคออกมาไปด้วย ยังไม่พอโอ้จะมาค่ำเร็วจังวะเนี่ย เวยกรรมแล้ว โอเคทำมาก่อนยังไม่พอ เก็บให้ครบเก็บไว้ครบก่อนเลย เวยกรรมเอ้ยกูเหี้ย กูไม่รอดแล้วแน่ เหี้ยโคลุกเลยเหี้ย เวยกรรม ผมนอนรูแล้วนอนเล่นเฉยๆนอนรูก็เป็นยังไงมันโคตรน่ากลัวที่สุดเฮียเป็นตัวเฮียเลย What the fuck <coughs> แม่งเก็บของใช่ไหม <laughs> ขนลุกไหม โอเค โอ้ยเขาไม่เวอร์จะว่า แม่งไง ตอนนี้ผมไม่มีไฟ ไม่มี เสียมาแล้ว เวกะมากู <coughs> เออ มือมาในเวรเลย ครั้งนี้พอไม่ครบเหรอ พอปะเนี่ย เอ้ยมองไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยมันไม่เห็นโอเคโอเค ไม่ โอเค โอ้ผมแบดเดือกู โอเคกวางไฟ
A few moments later.
ตรงนี้เจอขาแล้วโอเค แต่ว่ามีตัวละครมีสตีฟเหรอ <laughs> ไอ้สตีฟ ไม่ใช่เรื่องการตลกนะ พอละในเก็บต่อ
A few minutes later.
แต่ว่า ผมเจอใส่หมวกเจอเฮโรบาย อะไรสักอย่างด้วยมีตัวประหลาดปีศาจด้วย อย่าไปใกล้มันนะเกี่ยวตายนะ โอ้ยมันไม่เจอขนาดนี้วันนี้ไม่มีเพชรเลย ก็ว่าพอวะ เหนื่อยมากปวดแขนอะไรเวงเลย โอ้ยังไม่มืดวะ โอเคโอ้ไม่มืด อะไรวะเนี่ย ปะโถย ลมร้อนเลยนะ โอเคตอนนี้ ทำไฟก่อนนะ เวลาซอมบี้เกิด โอเคตั้งไว้ละ ชึบ พอปะ อันนี้ไม่เอาหรอกขี้เขียว เคยทำมาแล้วเคยอ่านแล้ว มันเปลี่ยนสีเฉยๆผมไม่เอาหรอก อันนี้คืออะไรไม้ อะ คืออะไรอ่ะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันเลย อย่านะ อย่านะมึงล่ะ อย่า <coughs> ชึบ อย่า อย่า อย่านะ โอ้ทำไมตั้งไม่ได้วะ เวรกรรมเลย โอ้ย เสียง อย่าโผล่มามึงนะ อย่านะคนมีปืนนะ ใส่วะเนี่ย เออ ต่อเช้าแล้ว เราไปดูคนละข้างนอกก่อนเลย ออกมา ดูใส่แหละ ชัดเจน อย่างน้อยมันยิงหัวนี่ยิงหัวตายไหม อ๋อ มันไม่ตายวะ อ๋อ อ๋อทำไมไม่ตายวะ บักมาเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ตายเหรอ โอ้ยเหี้ยจะมาไกลมันด้วยเกี่ยวตาย ไปแล้วกูไม่รู้แล้วไปแล้วกู ร้อนมาก
A few minutes later.
โอเค ก่อไฟ มันตั้งไฟไม่ได้มันอยู่ร้อนยังไงวะเนี่ย เอ้า เอ้ย เอ้ย เอ้า เชี่ยวเนี่ย เอามาไงอะมันเนี่ย What the fuck bro What
3 days later.
โอ้ย เฮียก็นานๆให้กูเองเลย แม่ง ดูทำไมกันน้ำบนเนี่ยขอออกไปได้หรอก อันนี้อัดคนนอกแม่งอันตรายใช่ไหมไอ้เหี้ยอะไร โอ้โห แม่ง โอ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเหี้ย เหี้ยเนี่ย เอออย่า เชี่ยขนลุกเลยเชี่ย ขนลุกเลย ดูเสียงนะ เชี่ย มีพ่อมึงสิกาสิแกโคยเวนไอเกมมาครับแม่ง ไปข้างนอกไม่ได้เหี้ย อย่า เขาตามไม่ไหม อ้าวกูตีเหี้ยอะไรตีอะไรวะ เฮ้ยเชี่ยโอ้โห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  เหี้ยเลย โอ้โห เชี่ยเลยโอ้โหกบอีก เจ้ากูออกไปข้างนอกไปกันไปไหนวะเนี่ย กูจะไปข้างนอกไปไว้ไหนวะเนี่ย เวกรรม ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่ง ก็ไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ลงข้างล่างแม่งเลย ขอร้อง อย่า stop please you guys ไม่มี กูขอ ตากันมาไหม กูขอ ไม่ใช่วะ กำลังก็ ตั้งทำไมก็อะไรวะ เฮ้ยเชียเลยคนลุกเลยเอาเก็บกระตุกแค่ครัวเลย ปิดปิดปิดโอเค โอ้ เฮ้ยคำ เฮ้ยเฮีย ไปใส่แล้ว เฮ้ยคำ โอ้ยเสียงหัวกู โทษโทษ เวยกำเลย เอาไปข้างนอกไปได้ก็มีหนาตัวเยอะมากเลยอันตรายมากเลย เขียวคนลุกเลย เออโห จะไปไหนวะเนี่ย จกลูกกู ยัง <coughs> เก็บคอลูกกู เข็มไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวกล้องเอาไปเก็บไว้ก่อนนะ แต่ก็แค่นี้ โอ้โห มันจะค่ำแล้ว ไม่รู้อ่ะงง อันนี้ก็ได้ สร้างนั่นแหละ อย่าขอมาให้เข้าบ้านได้ขอมาให้เข้าบ้าน เดี๋ยวผีมันเข้าบ้านไง มันจะเข้าบ้านไงมันจะไม่ให้เขาเว้ย ลองตั้งไว้เลยตั้งปีกเป็นปีกแม่งว่าไง ไว้เข้าบ้านไม่ปีกแม่งเลย <laughs> ไม่สนใจละ ไม่เข้าบ้านแล้วปีกแม่งเลยเอาตั้งไว้ละ กลัวผีกีเวงเลย โอเคไม่มี อ่านะไม่มีใช่ไหม ไปไหนแล้ว อะไรแบบไปวับไปวับมาเนี่ยอ๋อเกมบ้าเฉยๆ โอ้ยกดพลิกอย่าเพิ่งดิ โอเค สั่งอะไร ไม่เข้าเว้ย แล้วมันนี่กระโดดใส่กับมันนั่งกระโดดเปียวหน้าเปียว ไปไหนวะ เอา ออกมาซิยังไม่ออกมาปะโถเว้ย โอเครอ มันออกนานขนาดนี้วะเนี่ย รอก็นานเลย ทำไมมันรอนานนะมันจะทีวะเนี่ย ไม่พอมา
A few minutes later.
เฮ้ย รอนานมาแล้วเนี่ย ไม่พอมาสักทีมาเนี่ย ผมไม่ไปอันตรายว่ะ กลัว <laughs> โอ้ยเฮียเลยคนรู้เลย มีคนเยอะ มีคนเล่นเกม Minecraft เป็นหมด สุดยอด พอใจว่าเราเล่นเกม Minecraft เนี่ย ผม รู้สึกว่ามัน ไม่เท่าไรเลยกู ปวดหัวเลย ออกจากบ้านไม่ได้ ปวดหัวเลยกู เวรกรรม เมื่อรอแสนนานวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ย มีคนอยู่วะ อ้าวว่าใครอยู่เลย โอเคครั้งนี้พอนะก็อย่าชิมหน้าก็กดแชร์กด subscribe นะ ก็ <laughs> กูเหนื่อย <laughs> ประมาณนี้ก็ชิมหน้าในวันกดแชร์กด subscribe นะต่อไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ย โอ้ ตกใจเหี้ยแม่งเลย เงียบอะไร โอ้ชิแม่งเลยโอ้โห ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย